วันนี้ก็ได้โอกาสดีครับ เราจะเดินทางกลับบ้าน ขอบคุณนายหน้าผู้ใจดีครับ ที่มีน้ำใจให้เราได้มาพึ่งพาอาศัยครับ นี่ครับ
เดี๋ยว
ก็ได้ไม่มากไม่มาย แต่ว่าก็เป็น
ปลวน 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 เดี๋ยว
เป็นน้ำใจนะครับ
นี่เด้อ ปลวนเด้อ
ป๋าหำครับ
ยังครับ
ลุงเปก <laughs> โอ้ บอดี้การ์ดเพียบเลยครับ ยืนล้วงกระเป๋าเลยเว้ย เฮ้ย ล้วงปืนเลยหรือเปล่าวะ เฮ้ย
ยื่นคุ้มฐานเลยนี่
เงินตะเปก เออ เงินตะเปกมาก
นี่ครับ
ของกูมัน
ของกูเท่าไหร่
6 วัน กี่ไร่ 6 ไร่ 6 วัน
88
อะไรครับ
กี่ไร่ 6 วัน
88 ติ
118 ไร่
118 ไร่ครับ
120 ไร่
7 วัน
6-7 วัน ครับผม
ประมาณตั้งแต่วันที่ 1
เดี๋ยวเรามาเป็น
อันนี้มาแบบไม่ได้ทันได้เตรียมตัวครับ ถ้าเตรียมตัวจะได้ถึง 200 ไร่นะครับ
16 ไร่ติของตัว
เออ 16 ไร่
ครับผม
แปดไป 16
ก็นายหน้าใจดีครับผม
เรา ถ้ามันได้เตรียมได้หลาย ได้มันลดสี่แล้วหา
ปีหน้าก็
เขาบ่เกี่ยว เขาก็เกี่ยวนะ
ให้ลุงหำเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เขาเกี่ยวนั่น ก็มันคือปีกายที่เขาคันนี้เลยเกี่ยว เอา 6,400 นับเอาไว้เสร็จเจ้า
ปีหน้าก็ให้ป๋าหำเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ได้งานหลายขึ้นนะครับ
ของเจ้าติ
เออ หมดแล้ว เฮารวมแล้ว เฮาหมดแล้ว
เฮารวมทั้งหมดได้เท่าไหร่วะ
เฮา มึงก็เกี่ยวของไผมาแหน่ มึงก็รวมอะ
47,200 ติ
เกี่ยวของไผ